งานนี้สาวแอฟ taksaorn เขามากับโครงการดีๆของมูลนิธิรามาธิบดีค่ะ พร้อมควงพี่ชายร่วมค่ายแม่จิ๋มพี่เพชรกรุณพลมาให้กำลังใจน้องๆผู้ป่วยในโครงการจิตอาสา เพื่อผู้ป่วยยากไร้ของโรงพยาบาลรามาธิบดี นอกจากมีตุ๊กตาร้องเพลงเล่านิทานพร้อมส่งรอยยิ้มหวานๆให้ชื่นใจกันแล้ว ยังขอชวนแฟนๆให้มาร่วมโครงการจิตอาสา หรือร่วมบริจาคช่วยผู้ป่วยยากไร้กันด้วยค่ะ
ว่าจำเป็นมากสำหรับจริงๆแล้วสำหรับผู้ป่วยทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ
อืม
เพราะว่ากำลังใจมีส่วนสำคัญที่ทำให้ร่างกายเนี่ยฟื้นฟูได้เร็วขึ้นค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้ากำลังใจดีนะครับเดี๋ยวกำลังกายก็จะตามมาเองเรียกว่าเราก็มาเป็นส่วนหนึ่งที่จะให้กำลังใจน้องๆนะครับ
ต่อมานี่เราแอบมีโครงการแลกเปลี่ยนยังไงคะพี่เพชร
ก็คือเราเนี่ยมาเชื่อมสัมพันธ์กับโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับเพื่อที่จะมาขออนุญาตคุณหมอคุณพยาบาลนะครับไปช่วยกันเพื่อที่จะไปช่วยประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่นะครับก็จะมีทั้งสิ่งของแล้วก็ออกทีมแพทย์ด้วย
ก็เดี๋ยวเผื่อจะได้ไปลงพื้นที่ด้วยกัน
ใช่ ครับ